ก็คือประมาณแบบหมื่นกว่าบาทต่อเดือน ฉันก็คิดเยอะช่วงนี้ฉันพยายามประหยัดทุกอย่างเพื่อเก็บเงินให้ลูกแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยต้องคิดก่อนว่าแบบจะต้องพามาบ่อยแค่ไหนเพราะมันก็เป็นเงินอยู่ ก็เลยเดินไปถามเขาไงว่าแบบมีสมัครสมาชิกไหมจะได้มาบ่อยๆ แบบประหยัดแบบใช้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย
เอาอะไรลูกค้า
งกแล้วเริ่มงกเริ่มเห็นตัวเองงกตอนที่แบบมีลูก ลูกๆสนุกกันมากเลยค่ะเมื่อวานตัวเมย์ก็นั่งทำงานที่บอกอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วพอเขาเหนื่อยเมย์ก็สั่งอาหารด้วยนะเล่นเกือบ5 โมงเย็นแล้วก็สั่งอาหารแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าตั๋วมันเวลามันหมดด้วยทุกคนมันมีที่อื่นไหมอยากจะพาลูกไปถ้าแบบไปที่เดิมๆลูกเขาคงจะเบื่อปะหรือไม่เบื่อไม่รู้คิดไปเอง แต่เดี๋ยวต้องพามาบ่อยๆ เล่นกันเหนื่อยไม่กลัวเลยทุกคนแล้วก็มากินข้าวมากินอาหารเย็นกันนะคะ ก็ถือว่า complete เพราะว่าวันนี้แฝดไปทำบุญร้านอาหารกับเมย์ตั้งแต่8โมงเช้า แล้วไปเรียนว่ายน้ำต่อ แล้วก็มาที่คิดคาเฟ่อันเนี้ย คือกิจกรรมเด็กแน่นมาก แต่เมย์ก็ดีใจไงที่แบบวันนี้ของเมย์ตั้ง